รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลคลองสามวาเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารและรับชมพิธีขึ้นอาคารรักษาผู้ป่วยและพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปปางนาคปกขนาด สามสิบเก้า นิ้วพระประธานประจำโรงพยาบาลค่ะ ไปติดตามข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้เราพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารโรงพยาบาลคลองสามวาถนนไมตรีจิตแขวงคลองสามวาตะวันออกเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครมาให้คุณผู้ชมทราบค่ะเมื่อวันที่สองเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโรงพยาบาลคลองสามวาทำพิธีขึ้นอาคารรักษาผู้ป่วยและพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปปางนาคปกขนาดหน้าตักสามสิบเก้านิ้ว เพื่อเป็นพระประธานประจำโรงพยาบาลคลองสามวาและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการและบุคลากรที่ปฏิบัติงาน โดยได้รับความเมตตาจากสมเด็จพุทธาจารย์เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครประธานการก่อสร้างโรงพยาบาลคลองสามวา และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครคณะผู้บริหารสำนักการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ข้าราชการครอบครัวนายใยนางเพ็ญแขริมทองและบุตรธิดาผู้ถวายที่ดินสิบไร่และผู้มีจิตศรัทธาในพระเทพประสิทธิมนต์ที่ซื้อที่ดินถวายจำนวนสิบไร่รวมเป็นยี่สิบไร่เพื่อสร้างโรงพยาบาลคลองสามวาประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธี
ขอประทานกราบนมัสการเจ้าคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ สนิท ชวนปญโญ นมัสการพระเทพประสิทธิมนต์ โกศลมหาวีโร เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร นมัสการพระเถรสินซิ่ง ประธานมูลนิธิพุทธรังสี นมัสการพระเถระอาจารย์ คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร คณะผู้บริหารและบุคลากรทางการแพทย์ สื่อมวลชน และผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอประทานกราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ สนิท ชวนปัญโญ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม เมตตาเป็นองค์ประธาน เกล้ากระผม รองศาสตราจารย์ดรชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร และบุคลากรทางการแพทย์ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่เจ้าพระคุณสมเด็จได้เมตตาเป็นองค์ประธานในพิธีเททองหล่อพระประธานประจำโรงพยาบาลคลองสามวาในวันนี้ โรงพยาบาลคลองสามวาเป็นส่วนราชการแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร และจะเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด โรงพยาบาลสังกัดสำนักการแพทย์ ซึ่งมีศักยภาพและความพร้อมในการให้บริการตรวจรักษาระดับปฐมภูมิ และในระดับทุติยภูมิในเวลาอันใกล้นี้ เป็นที่น่ายินดีที่โรงพยาบาลคลองสามวาได้ขยายเวลาการให้บริการด้วยการเปิดคลินิกตรวจรักษาโรคทั่วไป อุบัติเหตุฉุกเฉิน คลินิกทันตกรรมพร้อมรองรับสถานการณ์โรคอุบัติใหม่ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร สามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง และสามารถลดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลาในการเดินทางของประชาชน นอกจากการบริการตรวจรักษาแล้ว โรงพยาบาลคลองสามวายังได้จัดกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการสนับสนุนให้บริการด้านการส่งเสริม ป้องกันรักษาฟื้นฟูสุขภาพประชาชน เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงต่อโรคสำคัญที่ป้องกันได้ ซึ่งการมีสุขภาวะที่ดี ปราศจากโรคภัยต่างๆ จะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติ ในโอกาสครบรอบ หก ปีการเปิดให้บริการอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลคลองสามวา ผมขอชื่นชมและขอบคุณการทำงานของคณะผู้บริหาร แพทย์พยาบาลและบุคลากรทุกท่าน ที่ได้มุ่งมั่นตั้งใจการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ จนทำให้งานบริการมีมาตรฐานขั้นสูง เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างทั่วถึง ผมขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญหน้าที่การงานและร่วมกันเป็นพลังขับเคลื่อนงาน พร้อมทั้งขอให้การจัดงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ และขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาที่ได้อุปถัมภ์อุปถัมภ์และบริจาคทุนทรัพย์เวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์สำหรับการบริการตรวจรักษาดูแลผู้ป่วยให้แก่โรงพยาบาลคลองสามวา ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาโรงพยาบาลให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น นับได้ว่าเป็นความสำเร็จของโรงพยาบาลที่พร้อมจะผลักดันอนาคตของกรุงเทพมหานครสู่การเป็นเมืองที่ผู้ผู้คนที่มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนตลอดไป โอกาสนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอประทานกราบอาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จได้เมตตาเป็นประธานประกอบพิธีเททองหล่อพระประธานประจำโรงพยาบาลคลองสามวาสืบต่อไป
นิมนต์ชยันโตครับ
คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมสนับสนุนวัสดุครุภัณฑ์ทางการแพทย์สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้บนหน้าจอนะคะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ